อ้าวพี่คมสันวันนี้มาออกกำลังกายกับพวกเราด้วยเหรอครับเป็นหวัดเนี่ยหายแล้วเหรอครับ
เฮ้ยหายแล้วนี่ไงแข็งแรงฟิตปี้ก็ติดเทอร์โบโอ้โห
พี่โมไม่รู้อะไรตั้งแต่หายป่วยนะคะ ลงมาออกกำลังกายที่นี่ทุกวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะวิ่งจ็อกกิ้งตีแบดเดี๋ยวก็ไปเตะบอลคนแถวนี้เขางงกันหมดแล้วค่ะ ว่าทำไมพี่คมสันถึงเปลี่ยนไปเนี่ย
โอ้โหพี่คมสันครับถ้าฟิตขนาดนี้เนี่ยเรามาลองฝีเท้ากันไหมพี่
จริงเปล่าโมจริงเปล่าโมมาคนเดียวนะอย่าเอาพ่อโมมานะเพราะพี่เกรงใจ
ครับผม ทำไมฮะ
เกรงใจพ่อโมไงโอ้โหเตะอย่างนี้ปุ๊บฟบไซโค้งอย่างนี้ได้ด้วยไม่เอานะโมคนเดียวมาแต่เลือกเลยว่าจะเอาสนามไหน
โอ้โห
Happy Condo Happy Surprise ส่งความสุขให้กับลูกบ้านที่อาศัยอยู่ภายในโครงการ Happy Condo ทุกเดือนค่ะ
กิจกรรมพิเศษนี้เริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม 2553 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2554 รวม 12 ครั้ง จับรางวัลใหญ่ 5 มีนาคม 2554 รถยนต์ปอร์เช่ มินิคูเปอร์ และสร้อยคอทองคำรวมมูลค่าของรางวัลทั้ง 12 ครั้งกว่า 16 ล้านบาทค่ะ
สนับสนุนโดย Happy Condo by Infinite.